อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีความแปลกใหม่เกิดขึ้นจ้า เช้าวันที่ 19 ตุลาคม 66 นะคะ พี่น้องที่รับชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มาเบิ่งคอกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เฮาเอาคอก เฮาเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเฮาก็แล้วมื้อวานนี่ค่ะ นี่ค่ะ คอกนี่แต่เก่าเป็นของแพะเนาะค่ะ นี่คอกกวางค่ะ นี่โรงเรือนแพะ เฮาเอาแพะย้ายไปอยู่พุ้นละจ้าพี่น้อง ย้ายไปอยู่ทางข้างพุ้นแล้ว นั่นค่ะ เห็นว่าข้างนี้ตะหลังคาพุ้น พุ้นค่ะ นี่ค่ะ เฮาเอาแพะย้ายออกไปแล้วค่ะพี่น้อง เอ๊ะ ดีใจค่ะ รองรับไว้ให้ไอ้สมาชิกใหม่เนาะค่ะ เอ๊ะ ภูมิใจนำเสนอ แตงแตง โรงเรือนใหม่นะคะ ไปเบิ่งค่ะ น้ำยัง <laughs> ทางนี้มันต่ำค่ะ น้ำยังแฉะอยู่เนาะค่ะ ขนาดฝนยาเป็นอาทิตย์ละค่ะ พี่น้อง อยากให้มาเบิ่ง อยากให้มาเห็นเลยค่ะ งามอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ แดดก็แจ่มๆ มื้อนี้มา นะคะ ภูมิใจนำเสนอ หมากคูน ใบคูนเพิ่นก็กินนะคะ ก็มีน้ำไว้ให้เพิ่น น้ำไว้ให้กวาง ใส่ EM นั่นด้วยค่ะนี่ สูง 2 เมตรค่ะ ความสูงของตาข่ายเรานะคะ พี่น้องที่เพิ่นถามเรื่องคอกนั่นกะ ไม่ควรจะต่ำกว่าเมตร 90 นะคะ จ๊ะเอ๋ อาตอม อีหล่าใกล้ออกลูกไป ขอดูพุงหน่อย ว้า ว้า ใกล้ออกลูกหรือยัง ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ นี่ค่ะ ดีใจ ดีใจค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นมี พ่อใหญ่ละ แรงงานผู้เฒ่าฝีมือดีมาเฮ็ดซอยสองมื้อเนาะค่ะ ดันคอกนี่ขึ้นแล้วก็สร้างคอกใหม่ทั้งข้างนั่นค่ะ อยู่ในคลิปที่แล้วเนาะค่ะ พาไปเบิ่งคอกแพะใหม่ <laughs> นี่ก็เลย อนาคตเพิ่นว่าสิแยกไอ้กวางโตผู้มาไว้นี่ค่ะพี่น้อง กวางโตผู้ที่ไว้ตัดเขานะคะ เพิ่นว่าสิแยกมานี่ เฮ็ดคอกแบ่ง เฮ็ดคอกแบ่ง เฮ็ด คันมีรั้วนะคะ เพิ่นขอเงินไปซื้อรั้ว <laughs> นี่จ้ะ คอกแบ่งมานี่เนาะ ตัวผู้ สำหรับทางนี้ก็ ตื้อ เป็นตาเบิงบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาเบิงค่ะ ค่ะ กระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยกวาง ขายสอบละ 50 ถ้าไม่ได้ขายก็เอาไว้ใช้ของเราเองค่ะ นี่ค่ะ ด้านโน้นจะมีสระน้ำนะคะ ไม่ใช่สระน้ำ บ่อน้ำน้อยๆค่ะ เอาแบ็คโฮขุดขึ้นสี่ห้าจกให้เพิ่นได้อาบน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เช้าอยู่นะคะ พ่อเพิ่นเอาอาหารข้นเข้ามาให้กินค่ะเมื่อกี้ จะพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พ่อเพิ่นเอาอาหารข้นมาใส่นี่เนาะค่ะ ล่อเขามากิน บัดทีนี้บ่ต้องล่อเข้าคอกยากค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีแพะอยู่ทางในแล้ว เพิ่นอยากเข้าเพิ่นก็เข้า เพิ่นบ่อยากเข้ากะ อันนี้ก็สิเปิดไว้ตลอดเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นกวาดคอกนี่เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดไว้ดีๆ นี่เนาะค่ะ ใส่เชือกไว้ ใส่เชือกไว้ค่ะพี่น้องค่ะ อะเอ อะเอ งามบ่คะพี่น้อง โอ้ โอ้